บนข้างบนสะพานนี้มีตัวนึง สองตัวเลย
ได้แล้วละ เหี้ยโง่ หาโง่ก่อน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ว่าไงโง่
อีโง่
พี่ก๊อตช่วยงูด้วยดิ
พี่ก๊อตไอ้โง่มันเอาเงินผมไปฟุ่มเฟือยเนี่ยพี่มันเอาไปซื้อกระเป๋าแมวเนี่ย มันไม่มันไม่ยอมเอาไปขึ้นอาวุธเนี่ยแล้วมันไม่คืนผมด้วยเนี่ย
ไอ้โง่ไปซื้อเป่าแมวมาเหรอ
ใช่พี่ก๊อตมัน
เออ
เหตุผลเพราะเหตุผลเพราะอะไร
เลยงั้นอะ
พี่ก๊อตสวัสดีครับ
ช่วยกดดีพี่ก๊อตช่วยกดดี
ช่วยอะไรมันช่วยไม่ได้ก็เอาตังค์ไปซื้อเป่าแมวทำไมล่ะลงไปเลย
ลงมาคุยกับสารวัตรเลยเร็วๆ
สารวัตร
คุยกับสารวัตรแจ๊
สารวัตรแจ๊รออยู่
สารวัตรแจ๊
เร็วๆเร็ว
ไปคุยสารวัตรแจ๊เลย
ให้สารวัตรจัดการ
กี่โมง
ครับพี่
กินข้าวกันกินข้าวกัน
อย่างนี้เราเราเราจะรับผิดชอบยังไงเนี่ย
ก็เดี๋ยวเดือนหน้า
คือถ้ามันแบบอาวุธคือตอนแรกอ่ะไม่คือตอนแรกอ่ะมันบอกว่ามันตีปากหลามแดงแต่ ไม่พี่เรื่องตอนแรกอ่ะ ก็คือถ้ามัน
มึงจะให้กูพูดเลย
เออมึงจะให้พี่เรื่องมึงจะให้พี่เรื่องเคลียร์หรือมึงจะเคลียร์เนี่ย
เออคุยคนเดียวเลยมั้งว่า
ไหนบอกให้คุยกับสารวัตรแจ๊ไง
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษพี่เรื่องพูดเลยครับพี่เรื่องพูดเลย
สารวัตร
เก่งกว่าสารวัตร
คุยกับสารวัตร
มาอีกแล้วมาอีกแล้วแทรกอีกแล้วแทรกอีกแล้ว
เอาก่อนโดนโดนคุย
ไม่
คุยดิคุยดิ
ด้วยความว่าข้อตกลงอ่ะข้อตกลงคือเราตกลงว่าไง หนูมันก็ต้องเป็นไปตามข้อตกลงหรือเปล่าแล้วเราไปซื้อกระเป๋าแมวอย่างเงี้ยมัน พี่ว่ามันไม่ใช่นะแบ่งพี่คนละเจ็ดแสนห้าเดี๋ยวพี่คุยให้อีกทีนึง
ขอช็อต TikTok หน่อย
เจ็ดแสนห้าเหรอพี่
เออเจ็ดแสนห้าคนละคนละครึ่งกับพี่จบ
แต่อย่างน้อยก็น้อยกว่าล้านห้าเนาะ พี่เรียกเลย
แต่ว่าดู
มีแล้วเหรอ
ไม่มี
เอาไม่เนี่ยเราก็คุยกับ
พี่แต่เอาจริงๆอะตังตังพี่โจงูเอาจ่ายเงินแก๊งไปแล้วใช่ไหมพี่ก๊อต
อ่ะถูก
อาทิตย์ล่าสุดใช่
ไม่แล้วให้โจมันให้เอาไปทำอะไรล่ะ
เออใช่ใช่
มันคนมันคนละจุดประสงค์เว้ยไม่เกี่ยวกันว่า
ขึ้นก่อนนาโนก็เดี๋ยวเดือนหน้าถ้าไม่มีก่อนนาโนเดี๋ยวคือ
แต่ถ้าเดือนหน้าไม่ได้อ่ะก็บอก
ไม่แล้วบอกว่า
ถ้าเดือนหน้าไม่ได้ก็ผัดไปเรื่อยๆ
แล้วพี่เรื่องคุยหน่อยพี่เรื่องพูด
ถ้าเดือนหน้าถ้าเดือนหน้าไม่ได้
ไม่ไอ้โง่หยุดพูดให้พี่เรืองพูดก่อน
พี่เรื่องพูดก่อน
ว่าไงเพื่อนอยู่ไหน
กูไม่พูดแล้วกูไม่พูดแล้ว
พี่เรื่องอย่า
เออว่าไง
พี่เรืองพูดเนี่ยมึงเป็นไงไอ้โง่เนี่ยพี่เรืองไม่พูดละ
อยู่ไหนอะเดี๋ยวให้เชือกไปรับ
พี่พูดหน่อยครับพี่
ไปไหน
เอ้าไปไหนขายยาดิ
สารวัตรสารวัตร
ไอ้ไอ้เชือกมึงไปรับไอ้รับไปเปรมเลยเชือก
ที่ไหนเออ
ไม่ว่าง
เดี๋ยวเขาต้องไปตำเดี๋ยว
ดูรถแค่นี้
กูจะเออไอ้เหี้ยมาอีกมาอีกละลอกกูจะเออกูจะเออ
คุยกันเลยโจกูว่ามึงคุยได้เว้ย
พี่เรืองพี่ต้องคุยพี่เรือง
สารวัตรโหน่งคุยก่อน
เหี้ย
พี่เรืองนี้พี่ยึดกระเป๋าแมวไว้ดิพี่พี่เรือง
เออ
ยึดยึดกระเป๋าแมวไว้
งั้นเอากระเป๋าแมวมาให้พี่ก่อนเพื่อแบบว่า ไม่อย่างนั้น
ไม่ แล้วจะยกทำไมแล้วหนูจะใส่อะไรยันหนู
โอ้โหพี่ดูความคิดพี่ดูความคิดมันดิพี่เรือง
มันไม่ได้นะ
มันจะเอา
ก็คือ
มาอีกอะ
สรุปจ้างกูมาทำอะไรเหรอ
ไม่เราก็ต้องแบบว่าให้ให้คนคนที่ให้เขาให้ยืมเงินเงินสบายใจด้วยไงเราก็เอากระเป๋าแมวไปให้เขาไว้จำไว้ก่อน
หนูไม่ ได้ยืมเขาให้
ไม่เขาให้แต่เขาก็
ไม่พี่ให้
หรือเปล่า
แต่วันนั้นมันชัดว่าให้เอาไปขึ้นก่อนนาโนแล้วก็ถ้าออกแก๊งพี่เอาเงินคืน
ก็เปลี่ยน
วันนี้ออกแก๊งยังไม่วันนี้ออกแก๊งยัง
ไม่มันเปลี่ยนไม่ได้
วันนี้ออกแก๊งยัง
ไม่ได้
ออกแก๊งแต่ก็มีแก๊งอยู่
นะอ่ะ
ถือว่ายังไม่ออกแก๊ง
พี่เรืองพี่เรือง
ไม่ที่คุยกันไว้ตอนนั้นอยู่แก๊งอะไร
อยู่แก๊งเอ็ก
นั่นน่ะ
แต่พี่โจไม่ได้พูดว่า ถ้าออก
กูผิดกูผิดเหรอกูเป็นคนผิดเหรอ
ไม่มันต้องให้พูดละองละเอียดอะไรขนาดนั้นเลยไงหนูถูกไหมแค่พูดแค่นี้มันก็มันคือการควบคุมทั้งหมดแล้วไงถ้าเราออกแก๊งไงเข้าใจไหมในตอนนั้นน่ะเข้าใจหรือเปล่างั้นเอามานี่กิฟ
งั้นงั้นเดี๋ยวหนูไปขายกระเป๋าแมวเดี๋ยวหนูไปขายกระเป๋าแมว
ขายทำไมก็เอามาให้พี่เรืองไว้สิแล้ววันมีเงินล้านหน้าก็ค่อยมาไทย
แล้วไม่เอา
เอา
มันไปที่ตัวเองมันสบายใจกว่า
กี่วันเอางี้พี่เรืองอยู่เลย
ขอบคุณฟลุ๊กครับผมเราทำไปที่ต่ออยู่ด้วยกันนะครับ
กี่วันเรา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 ใช้เราไอ้นี่ประมาณกี่วันถ้าล้านห้าเนี่ย
น่าจะปีหนึ่งครับพี่
อ่ะ
พี่เรืองดูนะ
ความอะไรขนาดนั้นน้อง
เนี่ยพี่เรืองดูเนี่ยมันยังล้อลอกเนี่ยอ่ะ
ไม่เอา
มันไม่มีความสำนึกเลยนะ
เอางี้ก็ขอขึ้นก่อนนาโนให้ได้ก่อนได้ไหมเดี๋ยว
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกจะขายกระเป๋าแมว
เดี๋ยวฟาร์มตังคืนให้ล้านห้า
ตัวมามา
ถือว่ายังอย่างน้อย
ไม่พี่บอกว่าเอาเงินละ
คืนนะ
ไม่ก็โงก็บอกพี่โจเขาไปดิว่าเรานะไอโปรแกรมนาโนหนูก็ยังทำอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ขอระยะเวลาเท่าไหร่ถ้าไม่มีนาโนโงก็คืนไป
ใช่แต่พี่โจไม่
เราก็จะไปล้อหลอกพี่โจสิเราไปล้อหลอกพี่โจอ่ะ
ไม่ได้ล้อหลอกหนูว่าพูดแบบนี้กับพี่โจแล้วจนพี่โจมาเสียงตึงใส่อ่ะจนต้องมาล้อหลอกอ่ะ
ไม่พี่ก๊อตที่ผมบอกมันอ่ะก็คือผมเอาเงินล้านห้ามาใช่ไหมเอาคืนมาใช่ไหมแล้วถ้าถึงวันที่จะคิดก่อนนาโนอ่ะเองก็ค่อยมาเอาไงแต่วันนั้นก็คือต้องตีเลย
ก็พี่โจชอบเหลี่ยมอ่ะ
เหรอโอ้โห
โอ้โห
กลัวไม่พอกันนะพี่น้องอ่ะ
มีแต่เรานะ ดูจากทรงแล้วนะ
พี่ ฟังนะตั้งแต่วันแรกที่แบบวันแรกที่หนูมาที่นี่ใช่ไหมไม่ใช่วันแรกหรอก
สวัสดีครับ
เอาวันแรกก็ได้
ลิงมาไข่ไว้เหี้ย
พี่โจตามหนูมาเก็บเห็ดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น
พี่ผมโดนไล่ออกแก๊งพี่รับผมไหม
สองเข้าหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่สมัยเห็ด
เฮ้ยจ้า
อยู่ในกระ
เฮ้ย
อยู่ในตัวสี่สิบอัน
เฮ้ยโอ้โหพี่หลงพี่พี่หลงไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
พี่หลงเขาไม่ทำแบบนี้หรอกพี่
เอาก็เออมาเป็นเต็มยศเลย
ไอ้ไอ้กาย
นี่น่าจะเป็นลิงแก่ดูจากทรงละ กินหมากลอยมา
ไอเกียร์ปะอย่างงี้
ไม่ใช่พี่
ลิงแก่แก่ที่สุดอ่ะ
ไอ้ยี่พี่นุกเหรอวะ
เออ
ไอ้นุก
โอ้ยเหี้ย
เอาดี
พี่นุก
เขาโตแล้ว
หนักกันแล้วเพื่อนหนักหนักแล้วนะอันนี้คือถ้ามึงใส่เต็มยศขนาดนี้มึงหนักกันนะเพื่อน
แต่
ไม่ใช่ กูเห็นไอ้พวกนี้มันแต่งตำรวจอะไรไม่รู้ กูก็เลยมาแต่งลิง
มันทีมเดียวกันไหมเนี่ย
อืม
เออ
ทีมเดียวกันหรือเปล่า
ถ้าเขาแต่งเป็นหมาเป็นแมวยังเข้าใจนะอันนี้
ดูนั่น
เหยียบผิวซะด้วย
นั่นนั่นนั่นดูดูดู
และดูไอ้เนี่ยครบเลยนะเสียโป้ยืนอยู่หน้าแลนด์อ่ะ
ครบแลนแลนแม่งมีแต่คนดังไอ้แย่แลน
สาวัดแจ๊ด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยกูไปดีกว่ามาไปขายยาดีกว่าวะไอ้โง่ยังไงเนี่ยสรุปยังไงเนี่ยพี่ไปนะอยู่ได้ไหมนี่
อยู่ไม่ได้
ก็บอกพี่โจไปดิว่าเออเนี่ยหนูขอเวลานิดนึงถ้าเกิดไม่ได้จริงเนี่ยหนูคืนพี่โจ
ใช่
เดือนนี้ต้องมีก่อนนาโนแล้วกัน
เดือนหน้าได้ไหม
นะ
เอามีต่อรองเรื่อยเลยอ่ะ
เดือนหน้าได้ไหม
เดือนนี้มันจะหมดแล้วอ่ะก็เดือนหน้าได้ไหม
อุ้ย อีกตั้งยี่สิบวัน
เออ
ตั้งยี่สิบวันนะ
เอางี้วันที่ห้าเดือนหน้า
เออว่าไงได้ปะ
วันที่ห้าเดือนหน้า
เออยี่สิบห้าวันเลยนะ
อืม
ก็นี่ไงถ้าวันที่ห้าเดือนหน้าโง่ไม่มีนาโนแล้วเดือนหน้ากระเป๋าแมวเทรดไม่ได้แล้วด้วยโง่ก็ต้องเอากระเป๋าแมวให้โจ
ไม่อยากขายแล้ว
ได้
พี่
พี่ว่าไปเดี๋ยวพี่
พี่ก๊อต
สวัสดีครับ
มาเช็ดรถบ้าน
ช่วยอบไวเบ
ปอน
ไอ้โง่
เดินมานี่ดิ
ตอนนี้ไวเบแก๊งหมด
พี่มาเรื่องขึ้นมาดิ
เฮ้ยงานร้านร้านไหนอ่ะไปดูด้วยได้ไหม
ก็
ร้านไหนอ่ะ
ไม่วันที่ห้าเดือนหน้าวันที่ห้าเดือนหน้าก็ไม่ต้องเข้าเมืองดิ
ไอ้โง่จะไปเปล่าโง่
โอเคพี่ก๊อต
จะจะไปดู
เอาไปไอ้เหี้ยได้ไปไหนไอ้เหี้ยได้ไปมาเหรอ
อืมโทรหาไม่รับพี่ เนี่ยมอมอมแล้วก็
แม่งโทรเข้ามาถามว่าวันนี้เล่นเกมไหมแล้วก็ไป เหี้ยจริง